ชัยยาสลากตาพุทธาเชตวามารังสวาหดังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนาราสภาตันังคาราทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสเเปติติตาไมหังมัตเเกเตมุนิสาราสีเสปติติโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจนีสังโฆปติติโตไมหั่งอุเรสภาคุณาการุ อาทะเยเมอนุรุโตซาดีปุตโตจัตถกิเนโกลพันโยปิติภาคัสมิงโมคันลาโลเจาวะมะเกภักภคีเนสาวะเนมัยหังอาสุงอนันทาราหงโรกัสโปจามหานโมอาสุงวามโาโสตะเกเกสะโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพาาังกโรอิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิพุงคะโวกุม,มารากาสัสโปเทโรมะเฮสีจิตวาทกโก โซ่ไมข้งวัฒนเนนิจังปฏิทาสิพุณากโรุณโณอังคุริมาโรจับปารินันสีวดีเทราปัญจัยมีชาตานรารเตติากามามาเเซซาสิติมหาเทราวิชิตาชินสาวกา เอเตสิติมหาเทราทิตาบันโตทิโนระสาชาลันตาศีระเตเชนะอังคมังเคสุสันติตาทตานางปุระโตอาสิทักินิเมตสุตตะกังท่าชากังปัจจโตอาสิวามีอังคุลิมาระกังขันธโมระบริตันจะอาตานาติสุตตะกังอากาเซชาท่านางอาสิเซทาบปการะสันติตาชินานานาวรสังยุตตาสัตตกปการะอังกตา วาตาปิตาทัสสัญชาตาภาหิรัจตุปัตถวาเอเสสาววนิยังเนตุนันตตาชินเตชะสาวัสัตุเมสกิเจนะสัทธาสมพุทธปัญชรชินาปัญชรามัจฉมิวิหะรังตังมหิตเรสัทธาปารตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา ဣတိဝမ္မန္တောသုခโตသုရခောဈိန ानु ภา वे န चित्तपातम ောအမနုภา वे နစိတารိသံခော ਸੰ ္ဌာနုภา वे နဈိတန္တရာယောသာဓမ္မာနုภาဝပာริတောຈະရမိဈိနာပ ञ्चरे တိ อาหงสาคสมะพินิมจัสวุทันตังคีเมฆลังอุทิตโครัตเสนามางธานาทิธรรมวิธินาทิตวามุนินโธตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคารานิมาราติเลกามพิยุตจิตสัพพารติงโครัมปนาลาวะกามาคาถัทธายกขังขันติสุทันตวิธินาทิตวามุนินโธ ตันเตชัสาภาวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคาวาวังอัตามะเถพูตังทาวาคิจักกรมสันิวาสุทารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชัสา ปาวุเตชยมังคลานิโอคิตะคับคามติหัดทสุทารุนันตังพาวันติโยชนะปะขังคุลิมารวันตังอิทีฟิสังขมิขตัมมะโนชิตาวามุนิโตตันเตชะสาปาวุตเตชยมังคลานิขตวานัขตมุทารังอิวะกัมิยา กินชายทุธทวะจนังชายกายมะเชสันเตนโสมาวิกินาทิตาวามมนินโทตันเตชสาปวัตุเตชัยมังคลานิสัจังวิหายะมติสัจจะขวาทเกตุวาทาพิโรปิตมะนาอัติอันทภูตัมปัญญาปฏีปชาติโตชิตาวามมนินโท สันเตชัสสะปวัตุเตชยมังคลานินันโทปน,นันทปูจคังวิภูทังมหิตทิงปุเตนะเทระภูชเคนะทมาปยันโตอ,อ,อิทุปเสถวิกินาชิตวามุนินโทตันเตจัสสะปวตุเตชยมังคลานิ ิติปุสะเคนะสุทัตหัตถังปรมังวิสุตติจุติมิตรทิพกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภาวตุเตชัยมังคลานิเอตาปิพุทธาชัยมังคลาอัตถคาทายโยวาทโนทิ่นาทินสารเตมตันติอิตวานะเนกาวิถุธานิอุปภัต ขาวานิโมขังสุขังอธิขเมยานโรสัพัญโยมหาการุนิโกนาโทหิตายสะพานินังปูเรตวาปารมีสัพาัตโตสัมโูธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัตเชนะโหสุเตชัยมังขะลังชัยันโตโตริยามาเลสัจยานังดันทิวัตโน เอวังตะวังไมชโยโหหิชยาสูชยามังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทาบิปุคะเลอภิเศเกสาพักพุตานังสักบัตโตกโมตติสุนักตังสุนังขะลังสุตปพาตังสุบุทิตังสุขโนสุตุโตจะสุยิทังพรหมาริสุ กินังกายะกัมมังวาสะกัมมังปะทักกินังปะทักกินังนัมมโนกรมมังปณิทิเตปะทักกินาปะทักกินานิขตวานารพันตัเตปะทักกินีภาวตุสัพพมังข้าหลังรลักขันตุสัพพเตวตาสัพพุทานุภาเวนะสทาโสตีระวันตุเตภาวตุสัพพมังข้าหลังรลักขันตุสัพพเตวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะ สัตตาโสธิภระวันตุเตภาวะตุสัปปะมังคะลังละขั้นตุสัพพเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะสัตตาโสธีพระวันตุเตยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเบคาเลโพธิคาเลตัแหงตัแหงตาอัมมาธานีนภะวันเตปูชิตาโสจิงกะรนเตถะ วิหารมันทะเลเทราจมาชนะวกาจพิกวสาลามิกาธานปฏิอุปาสคาคามาตเทสานิคามาตอิสราสัปานะปูตาสุกิตาปวันตุเตชาลากุชาเยปิจานทัสนพาวะสังเสธชาตาอัตโวปปาติกา ยานิกังธัมมะวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุขัสสะกรณตุสังขยังท้าตุจิรังสตังธัมโมธรรมะธราจักปุขาสังโฆโหตุสมมาโควาอัตถายาจหิตยะจะอัมเหรักขตุสัมธัมโมสัพเพปิธรรมะจาริโนพุทธิสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปเวทิตา ปัสสนาโนตุสัพเพปิปานิโนขุธัสสเนสัมมาทาังประเวชันโตกาเรเทวภวัสตุปุธิภาวายัสตานนงสมิทังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตระชังอิจังรักขันตุพุตตะกลงงอีวังทมเมนะราชาโนประชังรักขันตุสัพทา